วันนี้ว่างก็ มาชวน เพื่อนๆ FC ทั้งหลายครับผม มาชมเขาชะงุ้มนะครับผม ครับผม โครงการเขาชะงุ้มเนาะนี่เขาเรียกโครงการเขาชะงุ้มครับผม สวยไหมครับ นี่ทางเข้านะครับ เข้ามานะก็เจอเลยครับผม สวยครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ก็สวยมากครับผม นี่ทางเข้าครับ ตัวเด็กทางเข้าเนาะนี่ มีแพะมีอะไรสวยงามไปหมด นะครับ นี่ ทางเข้านะครับ เขาชะงุ้มนะ จับ GPS มาได้เลยนะว่าเขาชะงุ้ม <coughs> อยู่ตรงไหน ครับผม นี่ก็ แหล่งธรรมชาติครับผม ก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมสวย สักแชะหนึ่งครับผม ก็สวยแล้วครับผม นี่ครับ แค่มาถ่ายรูปก็คุ้มแล้วนะครับผมที่นี่ไม่มีธรรมชาติมากมายให้เราได้ติดตามได้ชมนะครับผม ชมเรื่อยๆไปนะครับผม อันนี้แค่ทางเข้าครับผม รีวิวทางเข้าให้ดูก่อน เดี๋ยว ชมต่อไปครับผม นี่ก็ดอกไม้นะครับผมที่สวยงามนะครับ ทางเข้าของ โครงการเขาชะงุ้มนะครับผมนี่ครับผม มีพนักงานทำสวนของเขาทำปกตินะครับผม ครับทางเข้าครับผมนี่ทางเข้าโล่งเลยที่จอดรถสะดวกสบายครับผมสะดวกสบายมากครับ ช่วงนี้ครับผม คนมาเที่ยวน้อย ยังไม่มีคนเที่ยวเท่าไหร่ครับผมมีน้อยมากครับผมแต่เสาร์ที่จะมีมากหน่อย แต่ก็ไม่เยอะ ตอนนี้ใครจะออกท่องเที่ยวผมว่า โอเคครับผม ช่วงนี้เพราะว่า ผู้คนยังน้อยอยู่ครับผม เป็นไงครับ สวยงามไหมครับผมนี่ทางเข้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับผม ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับผม ที่นี่ก็มีกรมพัฒนาที่ดินนะครับผม ก็สวยงามนะครับผมทางเข้าทางอะไรก็สวยงามครับดูเป็นธรรมชาติดีครับผม เห็นไหมครับ ทางเข้าก็ใหญ่โตนะครับผม ที่จอดรถ กว้างมากครับผม กว้างลานจอดรถกว้างครับ จอดได้เป็นร้อยคันครับผม สบายสบายครับผมที่นี่ อากาศก็สดชื่นมากเลยครับ เขาเรียกว่า มาหายใจ เอาโอโซนที่นี่ได้เลยครับผม เป็นธรรมชาติที่สุดเลยครับผม ข้างหน้าก็จะมีเขาวงกตนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่เสน่ห์เมืองโอ่งครับ เขาชะงุ้มครับผม เสียดายครับโอ่งล้มไปหนึ่งอันครับผม โอ่งล้มไปอันนึงครับผมแหมเสียดายเสียดาย อันนี้ก็คือเขาวงกตเขาชะงุ้มนะครับผม มันเป็นสวนต้นไม้นะเข้าไปแล้วก็เดินวกไปวนมาวกไปวนมาครับผม ถ้าคนออกไม่ถูกนี่ก็3 วัน 3 คืนนะครับผม แต่ผมนี่แค่ไม่เกิน10 นาทีครับออกแล้วครับผม เพราะว่าผมออกทางเก่าครับผม <laughs> ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงนะครับผมปรับปรุงท่องเที่ยวครับผม ยังเป็นปรับปรุงอยู่ แต่ก่อนนี่เขาจะเป็นทางเรียบที่ว่าเตียนมาก ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบ ยังเป็นป่าๆอยู่นะครับผม ก็เดินได้แต่มันหมายความว่าเขายังทำไม่เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ เป็นทางวกไปวนมาวกไปวนมานะครับผมวกซ้ายมั่ง วกขวามั่งครับผมเนี่ยดูนะครับปึ๊บ เห็นไหม ก็จะวกไปวนมาวกไปวนมาครับผมใครไปไม่ถูกนี่งงนะครับ เด็กนี่ร้องไห้เลยนะครับผมเข้ามา ห <laughs> ลายคนนี่ร้องไห้แล้วพ่อออกไม่ถูกครับผม เนี่ยครับที่จอดรถครับผม โล่งไปหมดเลยครับผมสุดยอดจริงๆครับผม นี่สวยงามนะครับผม เข้ามาเลยครับไม่ผิดหวังครับผมผมบอกตรงเลยไม่ผิดหวังครับผม ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวครับไม่ได้ไกลมากมายครับผมแต่เป็นสถานที่สวยงามมากๆห่างจากตัวราชบุรีประมาณ10 กว่าโลนะครับผมไม่ถึง20 โลนะครับผม คุณจะเห็นบรรยากาศแล้วคุณก็มารับโอโซนตอนเย็นนะโอ้โหสุดยอดเลยครับผม ถ้าบ้านพักไม่มีไม่ต้องกลัวนะโทรมาหาผมเลยนะครับผม ช่องผมนี่แหละสายชน Channel ครับผม โทรมาหาผม ผมมีที่พักให้เยอะแยะเลยครับผมไม่ต้องกลัวนะราคาย่อมเยาวครับแถวราชบุรีไม่แพงครับ500-600 บาทต่อคืนครับผม อยู่ได้ทั้งครอบครัว ที่นี่มาที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับผมสะอาดสะอ้านทุกอย่างเลยนะครับผม ที่นี่นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรโอ้ มันสะดวกสบายทุกอย่างนะครับผมสะดวกสบายทุกอย่างเลยครับผมถ้าใครมาชมก็จะบอกว่าโอ้สุดยอด พยายามดูคลิปให้จบนะครับผมดูคลิปให้จบครับผมแล้วคุณจะได้เห็นว่าสิ่งสวยงามนี่เยอะแยะมากครับผม
นี่โรคอะไรนะ
นี่แฟนกับผมก็
กรดไหลย้อน
มาชอบของฟรีนะของฟรีเพียบเลยครับผมเนี่ยกุ้ยช่ายอย่างกุ้ยช่ายเขาตัดทิ้งครับผม นี่เขาก็ให้ฟรีนะนี่โอ้โหเต็มเลยครับเยอะแยะเลยครับผมเนี่ย จับยกขึ้นมาเลยดิโอ้โหนี่ครับผม
เมื่อกี้เอาไปแล้วหอบหนึ่งอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นหอมๆไหมเนี่ย
เนี่ยในเข่งเนี่ย
ในเข่งนะครับผมก็ทิ้งครับผมตัดแล้วก็ทิ้งครับตัดแล้วก็เราก็เอาใบไปกินครับผมสุดยอดเอาไปดองก็ได้ครับผมไอ้กุ้ยช่ายกระดองได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยดอง แต่เขาเอาไป
กุ้ยช่ายเอาไปดองเอาไปดองได้ดองได้กุ้ยช่ายดองได้
ทำขนมกุ้ยช่ายไง ไม่ได้ ไม่เคยกิน
ได้กุ้ยช่ายดองได้โถ เราก็ไปเปิดดู YouTube สิไม่ยากอะไรโถเราก็ทำ YouTube อยู่ครับผม
ขนม
สวยงามไหมครับผมนั่นก็เป็นต้นอะไรนะต้นอะไรนะมะกรูด พริกครับผมแถวนี้นะ มาที่นี่นะซื้อลาบซื้อน้ำตกมาได้เลยครับผมพริกเขาก็ไม่ได้ฉีดยานะครับผมเนี่ย ให้กินฟรีนะครับ ที่เขาชะงุ้มนะครับผม น้องพนักงานเขาเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาดูแลที่นี่เขาบอกว่าฟรีทุกอย่างครับ เนี่ยครับ ก็โอเคนะครับผมเอาลาบเอาน้ำตกมานั่งกินที่นี่เลยครับนุ่นมะเขือมีหมดนะครับผม ไม่ใช่มีแค่นี้นะ นี่ครับมะเขือกำลังออกดอกเลยครับผมออกลูกแล้วก็มี เอ้ยหญิงก็มีแมลงวันทองเหมือนกันนะหญิง เนี่ยมีตัวแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่ นี่ แมลงวันทองมีเหมือนกันน่ะนี่เนี่ย นี่ แมลงวันทอง มีตัวเลยเนี่ยเห็นไหมดูนี่เรียบร้อยเลยแล้วมีนงมีหนอนมีเหมือนกันแหละมันก็มีแบบธรรมชาติเราแหละ แต่ว่าก็โอเคนะ มันกินได้ครับผมเจ้าหน้าที่บอกว่าทานได้เลยนะครับผมมาเก็บทานได้เลย พริกใหญ่พริกเล็กเยอะแยะเลยครับผม มะกรูดเลยครับไม่ต้องกลัวเลยครับผมเยอะแยะเลยครับผมมะกรูดนี่มะกรูดเต็มเลยครับผมนี่ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับถ้าชมคุณก็ได้สาระได้ความรู้ครับผมได้เห็นครับสิ่งที่สวยงามนะครับผม ในโครงการเขาชะงุ้มนะครับผมของจังหวัดราชบุรีครับผม นี่ครับผมซุ้มฟักทองครับผมกำลังออกลูกเยอะแยะเลยครับผมเขาเรียกซุ้มฟักทองครับผม เป็นซุ้มนะที่นี่เขาทำ เรามาเจอจังหวะซุ้มอะไรเราก็ถ่ายรูปซุ้มนั่นแหละครับสวยครับผมซุ้มฟักทองนี่ก็สวยงามมากครับผม นี่ครับ นี่ก็ตะไคร้ครับผมตะไคร้บ้านเราครับผมนี่ครับตะไคร้ ตะไคร้ นี่ก็คือแปลงผักนะครับผมแปลงผักที่เจ้าหน้าที่เขาปลูกไว้นะครับผม ก็ให้กินฟรีเหมือนกันนะครับผมที่นี่กินฟรีเลยเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเลยกินได้เลย ครับผม หญิงนั้นผักชีลาวเปล่า ใช่ผักชีลาวป่ะน่ะ ผักชีลาวผักชีลาว มันจะมีพวกคะน้ากวางตุ้งอะไรนะ ผักกาดขาว เนี่ยผักชีลาวครับผมเยอะแยะเลยครับผมนี่ครับ สวยงามมากๆเลยครับผม นี่ก็มาไม่ได้มาใครนะมากับแฟนสุดที่รักครับผมกับ ไอ้เหลืองสุดที่รักของผมครับผมคันเดียวครับผม คันเดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับผม ไม่ต้องห่วงใยถ้ามีตังเติมน้ำมัน
อะไรอ่ะ
เนี่ยนี่ก็มะกรูดครับผมที่เขา เจ้าหน้าที่ให้มาครับผมนี่นะครับผมทั้งลูกมะกรูดทั้งใบมะกรูดครับผมเต็มไปหมดเลยครับผมเนี่ยครับผม
ต้นนู้นนะลูก
โอเคครับผมวางลงไปครับผม เอาละท้ายคลิปนี้ให้ดูแบบสถานที่ก่อนนะครับผมว่ามันสวยงามขนาดไหนครับผมที่จอดรถกว้างขวางโอโถงครับผมสะดวกสบายครับผมทุกอย่างนะครับผมที่นี่
เขาจะมีงานวันที่ 5 ธันวาไงมันเป็นวันดินโลก
น่ามาเที่ยวนะครับผม จะมีงานวันที่อะไรนะ
วันที่5ของทุกปีหรือเปล่า 5 ธันวาใช่
5 ธันวา วันพ่อเด็
ไม่ใช่วันดินโลก
5 ธันวาเขาจะมีงานที่5 ธันวานะครับผมตอนนี้เขากำลังพนักงานกำลังตกแต่งสวนให้สวยงามกันนะครับผมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวครับวันดินโลกนะครับผม มีกี่วันนะ
ไม่แน่ใจว่ากี่วันแต่ว่า
มีประมาณ1 อาทิตย์นะครับผมประมาณ1 อาทิตย์นะครับตั้งแต่5 ธันวาเป็นต้นไปนะครับผมแต่โอ้โหยังอีกนานหลายเดือนเหลือเกิน โอเคครับผมแต่ สถานที่น่าท่องเที่ยวมากๆนะครับผมสถานที่สวยงามมากๆครับผมคลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับผมขอให้ทุกท่านเข้ามามีความสุขนะครับผม ความสดใสเหมือนกับธรรมชาติที่ผมได้เข้ามาสัมผัสที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ